ย้อนกลับไปช่วงปี สองพันสิบสาม ตั้งแต่เริ่มตั้งไข่ช่องไทยเกมเมอร์แอนด์มูวี่มา นับเป็นประวัติศาสตร์เกือบ สิบ ปีเห็นจะได้ ผมผ่านการใช้คอมพิวเตอร์มา สาม เครื่องด้วยกัน ตั้งแต่คอม Core ทู Duo จอหลังเตา ไอ ห้า หกห้าศูนย์ Radeon หกห้าเจ็ดศูนย์ จนตอนนี้ ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย จี ที เจ็ดสามศูนย์ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปครับ ตัว ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย ผมยังใช้ทำงานปกตินะครับ ก็ตัวที่กำลังอัดเสียงอยู่นี่ไง ด้วยอายุอานามที่ไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์สักอย่าง สู่ตอนนี้กลายเป็นคนที่รอคอยวันมีตังค์มาอัปเกรดคอม จริงๆถ้าให้แนะนำไปคอมประกอบดีกว่า เครื่องที่ผมใช้เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแบบปกติจากทางแบรนด์ ซึ่งผมกล่าวชื่อแบรนด์ก็บอกไปเถอะ ตัวที่ผมใช้คือ Acer อยู่ยงคงกระพันยิ่งกว่าอนุสาวรีย์ซะอีก และสองเครื่องก่อนหน้าก็ใช้แบรนด์ Acer เช่นกัน ไม่ได้ล้อเล่นด้วย น้องผมก็ใช้ Acer แต่จำรุ่นไม่ได้แต่สเปคมันคือ ไอ ห้า เจ็ดพันสี่ร้อย กับ จี ที เจ็ดสองศูนย์ อัปเกรดเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิก และแรมขโมยจากเครื่องพี่มัน สี่กิก จากที่มันมีอยู่แล้ว แปดกิก และที่เห็นเป็นเคสซ่ากับเคสใหม่ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันอยากให้ผมย้ายจากเคสตัวนั้นมาลงตัวใหม่ เพื่อให้มันสวยงามสบายตาขึ้น แต่เสือกลำบากให้พี่มึงที่ไม่เคยประกอบคอมมาก่อนในชีวิต แต่ดันสามารถแบกทั้งบอร์ดที่ผมไม่คิดว่ามันจะย้ายได้ ใส่ลงบนเคสนี้แถมยังเปลี่ยน power supply ให้มันด้วย ลำบากพี่มันไปอีก ถ้าไม่ติดว่าไปเซียรังสิตด้วยกันน่ะนะ กลับมาเครื่องคอมผมที่คุณสงสัยจากชื่อคลิป ใช่ครับ ผมอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อย อย่าทำคอนเทนต์เกมหนึ่งเต็มที ก่อนจะไปดูผลการทดสอบอันแสนธรรมดาที่คุณเปิดดูช่องชาวบ้านก็ได้ ผมมาอธิบายสเปคเครื่องคอมผมก่อน สเปคตั้งแต่แรกสุดก่อนจะมีการทยอยอัปเกรดเรื่อยมา มีดังนี้ ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย แรม สี่ กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สองพันหกร้อยหกสิบหก NVIDIA จี ที เจ็ดสามศูนย์ Power Supply สามร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze และนี่คืออัปเกรดตอนปัจจุบัน ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สองพันหกร้อยหกสิบหก การ์ดจอ พี เอ็น วาย NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super วี แรม หก กิก Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ของ Gigabyte ชื่อที่กล่าวมาไม่ได้เป็นสปอนแต่อย่างใด ซื้อเองเดินตามหาเองจากเซียรังสิต คลิปอัปเกรดคอมแบบจริงจังจะอยู่อีกช่องไปหาดูได้แต่ยังไม่ตัดนะ เพราะไม่ว่าง แต่ว่าถ้าผมทดสอบการ Export งานวิดีโอด้วยเนี่ย ก็ติดปัญหาเลย เพราะตัวเองไม่มีคลิปตัดนี่แหละ แต่วันที่ผมกำลังอัดเสียงอยู่นี้เป็นวันที่ผมได้ของเล่นใหม่มา คือ GoPro Hero เจ็ด Black ซึ่งสามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง สี่ เค หกสิบ FPS ตอนรับสคริปต์แรกผมจะใช้ไฟล์จากกล้อง ARRI กล้อง cinema คุณภาพสุดตึง ตอนก่อนที่อุปกรณ์จะครบอะนะ แต่ตอนนี้ของครบละต้องเปลี่ยนสคริปต์ใหม่ งั้นตรงนี้รอดูภาพจาก footage เอาละกันว่า Export กับการใช้งานจริงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
Well done, forty-seven. Viktor Novikov is next.
Supposed to be guarding stuff, you dozing Relax, relax. Take a deep breath and tell me what happened.
Oh, Señor, te imploramos, protege nuestras almas ante
勝手に入ってすまない。
que pretende destruirnos, porque no temeremos. Derrama sobre nosotros tu gracia
Busco a un policía. Vino aquí.
y viviremos contigo por siempre, porque en los brazos
<laughs>
嘘だろ。
หลังจากดู footage gameplay มาเนี่ยค่อนข้างจะกินเครื่อง ยังไม่นับรวมปัจจัยจากส่วนส่วนอื่น ไม่ว่าจะด้วยจอหรือ Storage หรือยังไง สุดท้ายแล้วการทดสอบนี้เป็นเพียงทำให้เห็น ว่าถ้าเราปรับค่าสุดด้วยสเปคนี้จะเป็นยังไง แต่เป็นที่น่าเสียดายอีกครั้งที่จอผมไม่ใช่จอที่เหมือนชาวบ้านเขามีกัน จอที่ผมใช้ก็เหลือๆกันมานี่แหละ สุดท้ายแล้วการทดสอบนี้มันไม่มีผลกับผมแต่แรก เพราะการปรับค่ากราฟิกเกมผมจะเน้นที่ หกสิบ เอฟ พี เอส หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าเน้นลื่น ยังไงคนซื้อมาเขารู้จุดประสงค์และ limit มันอยู่แล้วจริงไหม ส่วนการตัดต่องาน ตัวที่ผมทดสอบให้ดูเป็นเพียงการจำลองคัดชน มันไม่ใช่งานจริงแต่อย่างใด เพราะโดยปกติผมจะทำงานอยู่ สอง resolution คือ หนึ่งพันแปดสิบ กับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ภายหลังผมเปลี่ยนจาก หนึ่งพันแปดสิบ เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แบบที่พวกคุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ แม้จอผมมันจะแค่จอเหลือต่อมาก็เถอะ ผลสรุปคือใช้ได้ ใช่ครับมันใช้ได้ มันห่างโยชน์จากสเปคปัจจุบันแบบสุดๆ แต่สำหรับผมมันเพียงพอในตอนนี้ เพราะมันยังใช้ได้ ยังทำงานรับงานตัดต่อทำกราฟิก motion ได้ แต่ถ้าหากวันหนึ่งผมเปลี่ยนคอมไป ผมยังใช้เครื่องนี้อยู่ไหม ตอบแบบไม่อ้อม ใช้ เพราะคอมทุกเครื่องมันมีจุดประสงค์และ limit มันอยู่แล้ว ขอแค่ไม่ใช้อย่างเกินตัวเป็นพอ คุณจะบ้าระห่ำเอาเหี้ยอะไร คอมเครื่องที่มาเพื่อเล่นเกม Full เอช ดี มาทะลึ่งทำงาน ซี จี ระเบิด แปด เค กันล่ะ สุดท้ายแล้วคลิปนี้การอัปเกรดก็ยังไม่สิ้นสุด แต่คงไม่ได้ปล่อยมาให้ดูเพราะผลไม่ค่อยต่าง ของที่จะอัพคือจอคอมนี่แหละ จะไปลงตัว หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ เพิ่มแรมจาก สิบหก ที่ตัวเองใช้อยู่เป็น สามสิบสอง ก็จะเอาสุดเท่าที่บอร์ดจะรองรับนี่แหละ ทิ้งท้ายสักหน่อยละกัน สำหรับคนที่อยากประกอบคอมหรืออยากอัปเกรดคอม ทำอะไรก็ทำไปเถอะครับ คุณมีความอยากนี่ อยากได้คอมในฝัน อยากจะเพิ่มแรม อยากจะเปลี่ยนการ์ดจอ อยากจะเพิ่มพื้นที่ หรืออยากเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี ทำไปเถอะครับ เก็บเงินและความฝันคุณไปต่อยอดให้มันแตะต้องได้ ในวันที่คุณยังอินกับมันอยู่